บางคนบอกว่าอาจารย์รออาจารย์เมื่อไหร่อาจารย์จะมาไลฟ์รออยู่รออยู่นะครับ <laughs> อยากไลฟ์มากแต่ว่ามันไม่มีสัญญาณนะครับไม่มีสัญญาณก็เลยอ่ะไม่เป็นไรถือซะว่า social detox ถือซะว่าตัวเองก็ได้ อ่าได้อยู่กับตัวเองนะครับสองวันเต็มๆนะครับก็ดีมากตื่นมา ตอนเช้าในบรรยากาศที่เราไม่คุ้นเคย สองวันละลืมตาขึ้นมาอยู่กับบรรยากาศอยู่กับธรรมชาติอยู่กับภูเขาอยู่กับน้ำ รู้สึก ผ่อนคลายมากๆสำหรับใครที่ รู้สึกว่าชีวิตเดินมาถึงทางตันรู้สึกว่าเราเจออุปสรรคปัญหาผมแนะนำนะครับออกเดินทางช่วยได้นะครับไปในที่ที่เราไม่เคยไป ไปพบกับสิ่งใหม่ๆบรรยากาศใหม่ๆเราเอาตัวเองไปอยู่ในธรรมชาติธรรมชาติจะอบอุ้มเราแล้วก็จะเยียวยาเราเองโดยอัตโนมัติเลยเพราะฉะนั้นการเดินทางช่วยเราได้สำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์ติดขัดเรื่องใดก็ตามพาตัวเองออกเดินทางนะครับจะช่วยทำให้มันเบาได้คุณ Google สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีครับผมคุณ คุณนีเนลสวัสดีค่ะ คุณโอสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีครับผมสวัสดีเจ็ดสิบสอง user นะครับใครหลงทางเข้ามาฝากกดติดตามด้วยนะครับนะอยู่กับผมนะช่อง อา โอ๊ต ปรึกษาปัญหาหัวใจนะครับพูดคุยกันในเรื่องราวของความรักที่มันเป็นคำถามเพื่อการแก้ไขนะครับไม่ใช่คำถามเพื่อการดูดวงใครมีคำถามติดขัดตรงไหนสงสัยในเรื่องใดสามารถพิมพ์เรื่องราวเข้ามาพูดคุยกันได้ อันนี้ผมมาไลฟ์ในระหว่างรอน้องผมนัดกับน้อง น้องชายที่ไม่ได้เจอกัน เมื่อก่อนนี่ตอนผมเปิดโต๊ะสนุกเนี่ยเขาอยู่กับผมมาเล่นด้วยกันทุกวันมาเจอกันจน จนเขา ย้ายออกจากอุบลมาอยู่กรุงเทพแล้วก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย เป็นระยะเวลาน่าจะ น่าจะ เจ็ดแปด ปีได้ละนะครับ เจ็ดแปด ปีได้ ไม่ได้เจอกันนะนี่เป็นการเจอกันในครั้งแรกในรอบ เจ็ดแปด ปี ถ้าอยากสร้างความรัก ถ้าอยากสร้างความรัก กันมาใหม่ควรทำยังไงครับง่ายนิดเดียวครับ ลืมอดีตที่ผ่านมาลืมเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วก็เริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่เติมความสบายใจให้ความสัมพันธ์พยายามทำเหมือนกับเราจีบกันใหม่เราคบกันใหม่ตอนเราจีบกันใหม่เนี่ยเราจะไม่มานั่งจับผิดกันเราจะไม่มานั่งหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันไม่มี ตอนเราจีบกันใหม่เนี่ยเราจะอยู่ในอารมณ์ของความรู้สึกที่อยาก take care อยากดูแลอยากเอาใจใส่กันอย่างเดียวเลยเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันเป็นเหตุที่ทำให้เรารู้สึกว่าสบายใจหรือทำให้คนรักรู้สึกสบายใจทำให้มากขึ้น แล้วเราจะกลับมารักกันใหม่ได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้นะครับ เราทำให้คนแปลกหน้ามารักเราได้ทำไมเราจะทำให้คนเคยรักกันมารักกันไม่ได้เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องง่ายนิดเดียวนะครับ คุณเด็กน้อยสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีหกสิบสอง user นะสวัสดียินดีต้อนรับทุกๆคนนะครับใครหลงทางเข้ามาฝากกดติดตามด้วยนะครับวันนี้เรื่องราวของความรักเนี่ย เอ่อมันจำเป็นต้องเรียนรู้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เราใช้แค่ความรู้สึกนำทางมันก็สามารถรักได้มีความรักได้มีความรู้สึกได้แต่ทุกวันนี้ มันก็ยังใช้ความรู้สึกนำทางได้แหละแต่ในขณะเดียวกันปัญหามันมากกว่าอดีตเมื่อเจอปัญหาแล้วมันจะใช้ความรู้สึกแก้ไขไม่ได้มันจะต้องใช้เหตุและผลใช้วิธีการที่มันถูกต้องเพื่อประคับประคองให้ความรักยังคงอยู่ไม่เช่นนั้นเนี่ยความรักของเราก็จะติดขัดแล้วก็ เดินหน้าไปต่อไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องเรียนรู้นะครับความรักต้องเรียนรู้คุณฝนใช่ไหมเนี่ยผมเริ่มจำชื่อได้แล้วเนี่ยคุณโรสลิน <coughs> ลองเริ่มใหม่แล้วแต่กลับทำผิดซ้ำๆสี่ห้ารอบควรทำยังไงคะหมายถึงเขาใช่ไหมทำผิดซ้ำๆก็ไม่ คือคนเราอ่ะเวลามันจะรักษาโอกาสมันมัน ไม่เกิน มันไม่เกินสามครั้งครับถ้ามันเกินสามครั้งมันแก้ไขไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นให้โอกาสใครอย่าให้เกินสามครั้งจำไว้นะถ้าให้เกินสามครั้งมันไม่มีทางแก้ไขเพราะฉะนั้นเราตั้งสติให้ดีรักตัวเองให้มากๆสำคัญที่สุดความรักนะเรารักคนอื่นได้นะครับเราจะรักใครก็ได้รักได้หมดแหละแต่อย่าลืมที่สำคัญที่สุดอย่าลืมรักตัวเอง ถ้าเรารักตัวเองมากพอเราจะไม่ปล่อยให้ใครมาเบียดเบียนเราเราจะไม่ปล่อยหรือไม่อนุญาตให้เขามาทำร้ายจิตใจเราซ้ำแล้วซ้ำเล่าโอเคอะครั้งหนึ่งอาจจะเรียกว่าความผิดพลาด สองครั้งอาจจะเรียกว่าการไม่ได้ไตร่ตรองแต่สามครั้งนี่ไม่ใช่ละสันดานล้วนๆนะเพราะฉะนั้นตั้งสติให้ดี สวัสดีสองร้อยยี่สิบ user ด้วยนะครับสวัสดียินดีต้อนรับทุกๆท่านนะใครหลงทางเข้ามาฝากกดติดตามด้วยนะครับอยู่กับผมช่อง อาร์ โอ๊ต ปรึกษาปัญหาหัวใจนะครับพูดคุยกันในเรื่องราวของความรักที่เป็นเป็นการแก้ไขใครมีคำถามเรื่องใดสามารถพิมพ์เข้ามาได้ ตอนนี้รักตัวเองดูแลตัวเองมากเลยค่ะทำให้มากขึ้นนะครับทำให้มากขึ้นคุณณัฐประพัฒน์สวัสดีค่ะคุณคุณณัฐฉันและเธอสวัสดีค่ะสวัสดีครับผมอ่ะใครมีคำถามอะไรพูดคุยกันนะครับพูดคุยกัน ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้ไลฟ์เป็นเวลานะครับวันพรุ่งนี้ก็อาจจะไม่ได้ไลฟ์นะครับช่วงนี้ก็ต้องดูแลตัวเองนะครับแล้วก็ดูคลิปย้อนหลังดูวิธีการที่ผมแนะนำ เข้าไปดูนะครับเข้าไปดูไปเรียนรู้ช่วงนี้ ผมไม่ค่อยได้มาไลฟ์ก็อาจจะไม่ได้มีการพูดคุยกันแบบสดๆแบบนี้ถามปลาต่อไปแบบนี้แต่เราสามารถเรียนรู้จากคลิปที่ผมลงไว้ในโซเชียลเยอะแยะมากมายใครอยากดูย้อนหลัง ไลฟ์สดก็สามารถไปบ้านแดงได้ใช้ชื่อเดียวกันอาโอ๊ตปรึกษาปัญหาหัวใจเหมือนกัน หรือถ้าอยากดูคลิปนะผมก็ลงในในช่องทุกวันเพราะฉะนั้นก็สามารถเรียนรู้ย้อนหลังได้วิวสวยจังค่ะอาจารย์ครับผม สวัสดีคุณแม่ด้วยนะครับคุณแม่ได้อะไรทานข้าวเย็นครับวันนี้ เหงาไหมคุณแม่หลานๆไม่อยู่เนี่ยเหงาไหม <laughs> หลานๆไม่อยู่เหงาไหม อยู่ดีเขาก็ทำให้เรารู้สึก ลดค่าลงค่ะเลยตัดสินใจเดินออกมามองข้อดี ที่จบค่ะเป็นกำลังใจให้ไม่ว่าเราจะเลือกเดินทางใดก็ตามถ้าเราเลือกแล้วจงชัดเจนกับทางที่เราเลือกเดิน เมื่อเราชัดเจนกับทางที่เราเลือกเดินแล้วเราจะไม่หันกลับไปเสียดายอะไรเราเราจะเห็นแต่ข้อดีเห็นแต่ สิ่งที่ดีที่เราจบลงเพราะฉะนั้นตั้งสติให้ดีนะครับเป็นกำลังใจให้ คุณแม่กินก๋วยจั๊บอีกแล้วเหรอ ลองทำใจให้สบายปล่อยผ่านแต่เขาไม่ยอมออกจากชีวิตขู่ฆ่าแทบทุกวันเลย บ้านเมืองมีขื่อมีแปนะมันเป็นมันขู่ฆ่ามันก็ปล่อยให้มันขู่ไปสิ แต่ถ้าเรากลัวเราก็อยู่ให้มันขู่อย่างนี้แหละ เราก็ต้องรักตัวเองปกป้องตัวเองด้วยตัวเรานะครับ นะมันจะมาตามเราได้สักเท่าไหร่กันเชียวนะเพราะฉะนั้นแจ้งโค้งแจ้งความได้นะคะเขาขู่เรา มาส่งซาร่าครับอ๋อกลับวันนี้ผมเห็นเมื่อกี้เห็นลงรูปอยู่ในกลุ่ม คุณพุทธสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีครับผมทำบุญสวดมนต์ให้เขาสองคนไปมีความสุขกันค่ะ รักตัวเองให้มากๆนะวันนี้เราลูกมีพ่อมีแม่ไม่ใช่ว่าใครจะมาทำอะไรกับเราก็ได้นะอย่ากลัวถ้าเรามัวแต่กลัวเราก็จะไม่ได้รักตัวเองนะครับแล้วก็ กฎหมายนะถ้าแก้ไขด้วยดีๆไม่ได้ก็จงใช้กฎหมายในการแก้ไข เรามีหลักธงหลักฐานอะไรที่เขาขู่ฆ่าเราเนี่ยก็แจ้งความเสียนะปกป้องตัวเอง จริงๆลานกลางเต็นท์นี่น้ำท่วมนะเนี่ย <laughs> น้ำท่วมนะเนี่ยข้างหลังผมเนี่ย คุณหมวยสวัสดีค่ะสวัสดีห้าสิบเอ็ด user นะครับ พูดคุยกันนะครับบรรยากาศ ยามเย็น ลมเย็นๆสบายๆ นี่ผมนั่ง นั่งอยู่เฉยๆหายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆแค่นี้ก็รู้สึกว่า ตัวเองได้ชาร์จแบตตัวเองได้ เติมพลังให้กับตัวเองแล้ว ลองหาโอกาสบ้างนะครับลองหาโอกาสพาตัวเองไปเนี่ยอย่างนี้ก็ไม่ไกลจากในเมืองมาก ใครที่อยู่ระยองใครที่อยู่ชลบุรีก็สามารถมาได้ใกล้ๆไม่ไกลมาก คุณกัญญารัตน์สวัสดีค่ะสวัสดีครับผมถ้าแจ้งความหรือฟ้องหย่าถ้าเขารู้เขาจะมาฆ่าค่ะ โอ้ย ก็ย้อนเจ้าย่านมันอยู่นั่นล่ะมันก็ ไม่ต้องกลัว ตำรวจก็มีบ้านเมืองมีขื่อมีแปรมีกฎมีหมายกลัวแล้วไหม นะ เรามัวแต่กลัวมันอยู่นั่นแหละก็ต้องอยู่เป็นเบี้ยล่างมันอยู่เงี้ยอยู่ด้วยความกลัวแบบนี้มันมีความสุขที่ไหน มีเคสหกโมง
ใช่
อ้าว แล้วก็ไม่มีใครบอก
น้องเพิ่งรู้
พยายามตั้งสติปล่อยวางปล่อยผ่านทำใจให้สบายเหนื่อยมากค่ะ มีเคสหกโมงครับครับแม่ อยากไปบ้างสูดอากาศหาโอกาสนะครับหาวันเวลามาเดี๋ยวผมอาจจะต้องลงไลฟ์แล้วเนี่ยมีเคสหกโมงผมไม่รู้เนี่ยจริงๆไม่รู้ว่ามีเคสก็เลยขึ้นมาไลฟ์นะครับ ไม่มีใครมีคำถามอะไร ไม่เห็นไม่เหมือนที่บอกว่าคิดถึงบอกว่ารอเลย บางคนบอกอาจารย์รอไลฟ์สดอยู่เมื่อไหร่จะมาไลฟ์ <laughs> วันนี้เหมาลานกลางเต็นท์ไม่มีใครมากางเต็นท์เลย เมื่อวานนี้ก็อยู่จันทบุรีอากาศดีมากใครอยู่ที่จันทบุรีก็ลองไป ลองไปดูได้นะครับ อ่า คิชกูฏแคมป์ริมธาร บรรยากาศดีมาก ขอบคุณใจส้มจากคุณนายเหมียวด้วยนะครับ ขอบคุณนะ คลิปในบ้านแดงดูครบหมดแล้วค่ะ ต้องงั้นต้องตามไปบ้านฟ้าบ้านฟ้านี่ไม่มีทางครบแน่นอน <laughs> คุณคอมพีสวัสดีค่ะคุณนิวสวัสดีค่ะเห็นหน้าก็หายคิดถึงแล้วค่ะ คุณน้ำผึ้งสวัสดีค่ะสวัสดีครับผม วิวสวยจังเลยครับผมอยากให้ ชื่นชมธรรมชาติไปพร้อมๆกัน ใครที่มีความทุกข์ใจอยู่ก็จะได้มองวิวข้างหลังไปแล้วก็ รู้สึกผ่อนคลายไปด้วยได้เห็นน้ำได้ยินเสียงน้ำได้ยินเสียงคลื่น ผ่อนคลาย รับพลังงานไปพร้อมๆกัน พลังงานไม่ได้ไม่จำเป็นต้องมาจากการที่เราอยู่ตรงนี้เสมอไป ถ้าอยู่ตรงนี้มันจะครบองค์ประกอบมันจะมี อากาศ มันจะมีเราสามารถสูดอากาศบริสุทธิ์ เราจะสามารถได้รับพลังงานของน้ำได้เสียงเราก็จะได้รับพลังงานของแถวนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในไลฟ์เนี่ยก็ได้พลังงานเหมือนกันนะพลังงานจากการมอง การมองเห็นการรับรู้อาจจะได้ยินเสียงนิดๆหน่อยๆเสียงน้ำเสียงคลื่นแทรกเข้าไป อาจจะได้ยินแต่มันก็อาจจะไม่ครบองค์ประกอบตรงที่อาจจะกลิ่นก็จะไม่ได้กลิ่นดินกลิ่น ก็จะไม่ได้ เห็นหน้าอาจารย์รอยยิ้มอาจารย์ก็หายคิดถึงค่ะอยู่ที่ไหนคะสวยจังเลยตอนนี้อยู่ที่ เอ่อ อ่างเก็บน้ำ ดอกกาย จังหวัดระยองครับ อยู่ใกล้ๆกับใกล้ๆกับบ่อวินใกล้ๆกับมาบตาพุดเนี่ย ห่างกันออกมาไม่ไกลเพราะว่าผมตั้งใจมาหาน้องน้องที่ไม่เจอกันผม ไปพักอยู่ จันทบุรีมาเมื่อวานแล้วก็ กลับมาหาน้องที่นี่ ตั้งใจมาหาเขาไม่ได้เจอกันมา เจ็ดแปด ปีแล้วเดี๋ยววันนี้มีเขาเล่นกีตาร์แล้วผมร้องเพลงด้วยถ้ามันมีสัญญาณ ในตอนนั้นอาจจะไลฟ์สด นั่งคุยกันแล้วก็ให้เพื่อนๆอยู่ด้วยฟังเพลงไปด้วย <laughs> วิวธรรมชาติสวยงามเสมอค่ะครับผม อ่ะใครมีคำถามพูดคุยกันนะครับพูดคุยกันอย่าเสียโอกาสนะนั้นไม่ได้ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาเจอกันวันพรุ่งนี้ก็ไม่ได้มาวันเสาร์ก็ไม่ได้มา วันอาทิตย์ยังไม่แน่ เพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะอย่าพลาดโอกาสถ้ามาแล้วก็ถือโอกาสนี้ในการพูดคุยสอบถามในเรื่องราวที่เราติดขัดสงสัยได้ นะครับ พอ พอออกเดินทางแบบนี้แล้วก็อยู่แบบนี้นะ ผมนอนคิดเมื่อเช้านี้ตื่นมาแล้วก็ เห็นบรรยากาศที่มันแตกต่างเห็นวิวที่แบบ อยากตื่นมาในทุกเช้าแล้วก็ ไม่เหมือนเดิมอ่ะ ไม่เหมือนเดิมสักวันอ่ะ <laughs> อยากเป็นแบบนั้นอยากตื่นมาทุกเช้าแบบว่าแล้วบรรยากาศเปลี่ยนไปทุกวัน เอาแบบ ที่ละ ที่ละเดือนอย่างนี้นะ เดือนหนึ่ง เปลี่ยนวิวใหม่ไปแคมปิ้งอยู่สถานที่ไหนใครอยู่บริเวณนั้นอยากมาเจอก็มาเจอกันที่สถานที่แคมปิ้งนั้นเลย เป็นเหมือนเป็นเหมือนบ้านชั่วคราว ก็ดีนะ นี่ผมอยู่ระยองตอนนี้สมมติผมอยู่นี่สักเจ็ดวันใครอยู่ในละแวกระยองอยากที่จะมานั่งคุยกันทานข้าวด้วยกันก็มาหาที่นี่ เออดีนะ <laughs> ดีไหมแบบนี้ ตอนนี้ก็ได้แต่โปรด โปรดหมาโปรดแมวไปก่อน ถ้ามานี่หมาแมวมานอนมานั่งเล่นเป็นเพื่อน เพียบเลย นี่นอนนี่สองตัวข้างๆเนี่ย <laughs> เป็นสมุนไปแล้ว นอนเฝ้า สวัสดี ห้าสิบ user นะครับ อยู่กับผมนะ อาโอ๊ตปรึกษาปัญหาหัวใจนะครับ อ่า วันพระ วันพระสัปดาห์นี้ คุณแม่ยังอยู่ไหมเนี่ย คุณแม่วันพระสัปดาห์นี้วันที่เท่าไหร่ครับ อาจารย์คะ เขาบอกจบแต่ก็ติดต่อมาตลอดคืออะไร เราก็ยังตัดใจไม่ได้ค่ะ ไม่ต้องสนหรอกว่าเขา ว่าเขาต้องการอะไร เขาทำไมถึงติดต่อกลับมา แต่สนที่ตัวเองเนี่ยนะครับ สนที่ตัวเราเองเนี่ยว่าเราจะเอายังไง ถ้าเรายังตัดใจไม่ได้ เรายังอยากกลับไปไหม ถ้าเรายังอยากกลับไปอยู่ก็จงใช้การติดต่อกันกลับมาเนี่ยให้เป็นประโยชน์ที่สุด ใช้การติดต่อกันของที่เขายังติดต่ออยู่ให้เป็นประโยชน์ ทำให้มันมีความสบายใจ พรุ่งนี้วันพระ พรุ่งนี้ไม่ได้ไลฟ์แน่ๆ พรุ่งนี้ชัวร์แน่ๆ ไม่ได้ไลฟ์ ต้องแจ้งบ้านฟ้าด้วย เติมสบายใจครับ เติมความสบายใจ พย- พยายามใช้โอกาสในการที่เราพูดคุยกันนะ เติมรอยยิ้มในบทสนทนา ยิ้มไปด้วย พูดคุยไปด้วย ความสบายใจก็จะเกิดขึ้น เมื่อความสบายใจเกิดขึ้น เดี๋ยวเขาจะรู้สึกมีความอยากกลับมา อยากอยู่ อยากเจอเรามากขึ้นเอง ที่สำคัญ present ความสุข present รอยยิ้มของตัวเองเรื่อยๆ รู้สึกหายใจได้เต็มปอดมาก ป้าเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ถ้าไม่มีใครมีคำถามผมขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับ ขออนุญาตไปเตรียมตัวคุยเคส หกโมงเย็น ก่อนนะครับ ไม่ทราบว่ามีเคสด้วยนะครับ ไม่ทราบก็เลยขึ้นไลฟ์เพราะคิดถึง คิดว่าเอ๊ะ เดี๋ยวพากันรอ ผมไม่ได้มาไลฟ์สองวันแล้ว เดี๋ยวรอ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะไม่ไลฟ์ วันเสาร์ก็จะไม่ไลฟ์ เดี๋ยวจะรอกันอีกก็เลย พอดีตอนนี้ก็ว่างๆนั่งรอน้องอยู่ก็เลย อ่ะ มีสัญญาณพอดี มีสองขีดนะเนี่ย <laughs> มีสัญญาณสองขีด ก็เลยเอาเดี๋ยวมาไลฟ์นิดนึงดีกว่า ไปแล้วนะ จ้องอยู่ค่ะ รอจริงค่ะ รอทุกวันเลย น่ารักจัง เขาบอกกับเราว่าไม่ให้เรามีใคร แต่นานๆเขาจะมาหาลูกทีแบบนี้หมายความว่ายังไงคะ ก็ กักเอาไว้ครับ ถ้าทางนู้นไปไม่รอดก็จะได้กลับมา เขาก็กักเอาไว้ ต้องถามตัวเองนะ ว่าเรา เรารออ่ะ เรารอได้นะ ผมเคยบอกหลายๆคนว่าเวลาเรารอเนี่ย เราจะต้องมีกำหนดระยะเวลาให้ตัวเอง อย่ารอแบบเลื่อนลอย อย่ารอแบบรอไปเรื่อยๆ รอไปจนไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ก็ได้ เมื่อไหร่ก็จะกลับมาเมื่อนั้นไม่ ไม่เอา เรารอเราจะต้องมีกำหนดการ ถ้าเรามีกำหนดการน่ะ มันจะไปเร่งรัดไปบีบบังคับให้เขารีบเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเกิดว่าเรารอโดยที่เรา ไม่มีกำหนดการอะไรเลยอ่ะ มันจะเป็นการรอแบบของตายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะฉะนั้นก็ต้องมีกำหนดการมี deadline ให้กับตัวเองด้วยในการรอดูว่าเราจะรอได้ สาม เดือน หก เดือน หรือกี่เดือนว่ากันไป นะครับ เพราะฉะนั้นมีกำหนดระยะเวลาการรอให้ตัวเองด้วยนะ คุณ คุณแดงเหรอครับ อาจารย์คะ อ่านสงสัยยังไม่ได้ไปแล้วเนี่ย ว่าไง ถามเร็วๆ เดี๋ยวจะไปแล้ว <laughs> ของหนูคุยเหมือนรักเหมือนแคร์แต่เขาไม่เคยบอกรักค่ะ ผมก็ไม่ค่อยบอกรักใครนะ ถ้ามันไม่ได้รู้สึกจริงๆอ่ะ ถ้ามันไม่ได้ ผมว่าคำว่ารักจากปากจากคำพูดมันเป็น ไม่รู้ส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยชอบพูดนะ ผมใช้การกระทำมากกว่า แต่เราต้องดูครับว่าวันนี้เราต้องการคำพูดหรือการกระทำ ถ้าการกระทำมันยังดีอยู่อ่ะ ไม่จำเป็นต้องให้เขาพูดหรอก เราดูจากการกระทำกันได้ แต่ผมก็เข้าใจผู้หญิงนะว่า บางครั้งบางทีมันก็อยากได้ยินบ้าง เพื่อให้ใจมัน มันฟูเนาะ อยากรู้สึกดี อยากใจฟูอย่างเงี้ย มันก็ทำความเข้าใจ แต่ดูพฤติกรรมอ่ะดีที่สุดนะครับ เอาใจเข้ามาใส่ใจเราเรียนรู้ดูเขาว่าเขาเป็นยังไง เขา เขาไม่พูดว่ารักเนี่ย แต่เขายังดูแลเอาใจใส่ดีไหม ก็สามารถดูได้ อาจารย์คะ ทำอย่างไรให้แฟนลืมแฟนเก่าคะ โอ้ อันนี้ยากหน่อยนะ เราจะต้องมีดีมากพอ แล้วก็ ถ้าเราเริ่มต้นในวันที่เขายังไม่มี เขายังลืมไม่ได้เนี่ย สมมุติเราจะพยายามเดินเข้าไปเพื่อ เพื่อจะทำให้เขาลืมนะ อันเนี้ยเราจะติดบ่วง เราจะได้รับความรักแหละ แต่เรา เราจะได้รับแบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเขาไม่ได้มี ใจเขามันไม่ได้ว่างอ่ะ เข้าใจความหมายไหม ใจเขามันมีอีกคนนึงอยู่ในใจอยู่แล้ว มันอาจจะเหลือพื้นที่เล็กๆ ให้เราไปแทรกอยู่ เราก็จะได้รับความรักแค่นั้นน่ะ สมมุติหัวใจเขามันมี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เขาโฟกัสกับแฟนเก่าอยู่ เจ็ดสิบ มันก็จะเหลือแค่ สามสิบ ให้เรา เราไปอยู่เราก็จะได้แค่ สามสิบ นั่นแหละ แล้วเราก็จะไม่มีทางได้ เจ็ดสิบ นั่นด้วย เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเราอย่าไปเริ่มต้นกับใครในวันที่เขายังไม่พร้อม ถ้าเขายังไม่พร้อมเนี่ย โอ้โห ความรักนั้นมันจะ มันจะเหนื่อยสำหรับเรา แล้วก็ ต่อให้เราพยายามอ่ะ มัน มันจะไม่มีทาง มันจะไม่มีทางที่จะทำให้เขา มันจะมีทางหนึ่งที่มันจะทำให้เขาคิดถึงเราได้ รู้ไหมทำยังไง ทำยังไงรู้ไหมจะทำให้เขาคิดถึงเราได้ เรากลายเป็นแฟนเก่าของเขา คนประเภทนี้มันจะเป็นแบบนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปเป็นแฟนเก่าเขาทันที เมื่อนั้นมันคิดถึงเราทันทีเลย มันจะเลิกคิดถึงคนเก่า แต่มันจะเริ่มคิดถึงเรา เพราะเราเป็นแฟนเก่าของมันแล้ว คนแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้ เพราะมันจะไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน แต่มันจะติดอยู่กับอดีต เพราะฉะนั้นตั้งตั้งสติให้ดีแล้วก็ พยายาม ใช้คำพูดนี้อยู่กับตัวเอง บอกกับตัวเองว่าอยู่ให้รักจากให้คิดถึง พยายามทำทุกวันให้ดีที่สุดในแบบที่เราทำได้ และเมื่อวันที่จากเขาจะคิดถึงเรา แล้วเมื่อนั้นน่ะ เราจะมีค่าสำหรับเขาทันที เราอาจจะใช้กุศโลบายนี้ก็ได้ เมื่อเรารู้อยู่แล้วว่ามันต้องจากถูกไหม จากแล้วมันถึงจะคิดถึงใช่ไหม เราลองปล่อยให้มันจากก่อนเลย ทิ้งก่อนเลย อาจารย์มานานหรือยังคะ มากำลังจะไปแล้วครับ ก็คือเราทำให้วันนี้มันดีที่สุด เติมความรัก เติมความสุข เติมความสบายใจให้ได้มากที่สุด แล้วก็ อย่างที่ผมบอกใช้คำพูดด้วยว่าอยู่ให้รักจากให้คิดถึง เสร็จแล้วเมื่อวันหนึ่งที่เขายังไม่หยุดพฤติกรรมยังคิดถึงคนเก่ายังอะไรอาวรณ์กับคนเก่า เราพาตัวเองออกมาเลย พาตัวเองออกมาให้เขารู้สึกว่าเขากำลังสูญเสียความเป็นปัจจุบันสูญเสียเราไป แล้วก็ทิ้งระยะไว้มาลำเราจะเริ่มกลายเป็นคนเก่าของเขา เมื่อเรากลายเป็นคนเก่าของเขา เขาจะเริ่มคิดถึงเรา ทีนี้พอเขาคิดถึงเราเนี่ยให้เขามาง้อ ให้เขามาตาม ให้เขามา ตามง้อตาม เราจะกลายเป็นปัจจุบัน แล้วเขาจะอยู่กับปัจจุบัน จะอยู่กับเราในปัจจุบันได้ เขาจะลืมอดีตไปแล้ว เพราะเราคืออดีตของเขาแล้ว เพราะฉะนั้นมันมีวิธีการเนี้ยที่มันจะดัดนิสัยเขาได้ แต่เราจะต้อง เราต้องมีสติพอสมควรในการรู้จังหวะ รู้ว่าตอนไหนควรถอยตอนไหนควรเดินเข้าหา เพราะไม่งั้นถ้าเราถอยออกห่างเกินไปเว้นระยะผิดพลาด มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์นี้ผิดพลาดก็ได้ เพราะฉะนั้นต้องมีสติให้มากในการที่จะ เปลี่ยนแปลงแก้ไขสถานการณ์แบบนี้นะ สวัสดีคุณหนูแดงด้วยนะครับ คุณ Google หนูก็ทำหนูก็ปรับปรุงตัวเองค่ะ แต่งตัวให้สวยขึ้นทุกวันแต่เขาคิดว่าหนูมีคนใหม่ปล่อยให้เขาคิดไปครับ ยิ่งเขาคิดแบบนั้นแหละยิ่งดี เขาจะได้จดจ้องที่เรามากขึ้น หรือไม่เขาอาจจะคิดเพื่อที่จะ มันอาจจะไม่ได้คิดหรอก แต่มันแค่หาข้ออ้างให้เราผิดเฉยๆก็ได้ สวัสดีคุณหนูแดงอีกรอบหนึ่ง คุณเนยการกระทำการกระทำเขาทำอะไรอาจารย์พูดดีมากค่ะ คุณน้ำพึ่งเมื่อไหร่จะเจอคนที่รู้จักรับผิดชอบชั่วดี เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารักตัวเองเป็นครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ เรารู้จักคัดคน เราก็จะสามารถเจอคนที่เป็นอย่างนั้นได้ แต่วันนี้ถ้าเรายังคัดคนไม่เป็น มันก็ทำให้เจอใครเราก็ ไม่ได้เลือกอ่ะ พอเราไม่ได้เลือกไม่มีโอกาสเลือก มันก็จะเจอแต่แบบนั้นน่ะ เพราะการรักตัวเองเป็นอ่ะ มันจะติดตั้งเครื่องสแกนส่วนตัวให้กับเรา เราจะสามารถสแกนคนได้เลย เพราะฉะนั้นไปรักตัวเองให้เป็น เราเป็นแบบไหนเราจะดึงดูดคนดึงดูดคนแบบนั้นมาหาเราเสมอ เพราะฉะนั้นเราจงเป็นในแบบที่เราต้องการอยากให้มันเป็นก่อน เรา เราอยากได้คนรับผิดชอบเรารับผิดชอบตัวเองให้มากๆก่อน เมื่อรับผิดชอบตัวเองมากแล้วเวลามีคนเข้ามาสักคนหนึ่งเราจะเห็นว่าเขารับผิดชอบหรือไม่รับผิดชอบถ้าเขาไม่รับผิดชอบเราจะไม่เอาเลย เพราะฉะนั้น ตั้งสติให้ดีตอนนี้ก็ทำใจอยู่เลิกมาได้สองปีแล้วโอ้โหสองปีควรที่จะเดินหน้าได้แล้วนะมันนานเกินไปแล้วชีวิตเราไม่ได้มา ยาวนานมากพอที่จะต้องมารอความสัมพันธ์แย่ๆที่มันจบไปแล้วนะครับ อาจารย์มานานยังมานานแล้วคุณนิสานขอบคุณครับพออาจารย์จะไปก็มีคำถามเยอะเลยนั่นนะสิ <laughs> นั่นนะสิ <coughs> เหลือเวลาอีกสิบห้านาทีครับ สวัสดีค่ะบรรยากาศดีจังที่ไหนคะอยู่ที่อ่างเก็บน้ำดอกกายจังหวัดระยองครับ คุณสิริรัตน์สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีครับผมคุณหนูตาลสวัสดีค่ะ ขอติดตามค่ะคุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ครับผมสวัสดีค่ะไลฟ์นอกพื้นที่หรือคะครับผมช่วงนี้จนถึงสิ้นเดือนนู่นแหละผม ยังไม่ได้กลับบ้านนะครับออกมาทำธุระ ทำธุระอยู่นอกบ้านแล้วก็ถือโอกาสแคมปิ้งไปด้วยแล้วก็ ถ้าวันไหนว่างก็ได้มาถ้าวันไหนไม่ว่างก็ไม่ได้มา เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้มาทุกวันนะใครคิดถึงก็ดูคลิปเก่าๆไปก่อนนะครับ เอาละผมขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตต้องลงไลฟ์แล้วเพราะว่าผมมีเคสเพิ่งรู้ด้วยว่าตัวเองมีเคสสำหรับใครที่อยากพูดคุยกันแบบส่วนตัวก็สามารถที่จะ กด add ได้เลยบ้านเขียวนะครับ ไอ ดี นี้นะหรือกดที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้พูดคุยกันแบบส่วนตัวนะครับยังก็ยังรับเคสอยู่นะครับแต่ว่าเคสนี้ก็ยังไม่ชัวร์ถ้าผมไม่ว่างผมก็จะไปแจ้งแอดมินก่อนว่าตอนนี้ผมยังไม่ว่าง ก็รับเคสก็รับนอกสถานที่แบบจำกัดด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็สำหรับใครที่ยังอยากพูดคุยแบบส่วนตัวอยากปรึกษาแบบส่วนตัวก็สามารถสมัครเคสเข้ามาได้สำหรับใครอยากฝึกรักตัวเองให้เป็นเพื่อติดตั้งเครื่องสแกนให้กับตัวเองก็สามารถสมัครเคสได้เช่นกันค่าครูหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะผมมีเคสหกโมงเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ <laughs> ไม่ทราบนะครับอ่ะลาไปพร้อมกับบรรยากาศสบายๆ <laughs> อ่านี่ไงณอ่างณอ่างดอกทรายแคมปิ้ง สมัครยังไงคะกดไปที่บ้านเขียวได้เลยครับกดที่ ไอ ดี นี้ก็ได้ครับ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี บ้านเขียวนะ มีคำว่าแอดด้วยนะครับสามารถสมัครเข้าไปได้แต่วันนี้ไม่มีคิวแล้วนะ มีคิวพรุ่งนี้นะครับคุณสุพรรษาสวัสดีค่ะสวัสดีนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย กดเข้าไปแล้วกดไม่ได้ค่ะอ่ะคุณ Google ลองเอา ไอ ดี นี้ครับ ไปกดค้นหาในบ้านเขียวดู หรือไม่ถ้าไม่ได้ก็ ทัก inbox เข้าไปใน ใน TikTok นี่แหละทัก inbox เข้าไปหาผม แล้วเดี๋ยวผมส่งให้ โอเคนะครับบ๊ายบาย โอ้โหตีนกา <laughs>